ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นในวันฝนพรำจริงๆก็ไม่พรำนะหนักเลยแหละเจอที่ฝากท้องใหม่ครับอยู่เส้นกาญจนาก่อนถึงทางเข้าซอยกันตนาครับจริงๆร้านเปิดมาสักพักแล้วครับแต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าป้ายเพิ่งเสร็จมีมุมกาแฟสดไปอีกที่ร้านก็เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะวันนี้ผมสั่งเป็นเส้นหมี่ไก่ตุ๋นครับใส่ทุกอย่างฝนตกแบบนี้ก็อยากซดอะไรร้อนๆครับเปิดหม้อตุ๋นมาอันนี้ทีเด็ดเลยสงสัยน่าจะเปื่อยมากครับกลับไปชิมที่บ้านกันเพื่อนๆผ่านมาก็ลองมาชิมกันนะครับร้านสามารถตักถั่วงอกมะระใบโหระพามาได้เลยมัวแต่ถ่ายเพิ่งมาเห็นโอ้ถุงใหญ่มากครับรออะไรครับเทเลยโอ้เยอะมากจริงๆไก่ตุ๋นที่ให้มามีทั้งข้อมีทั้งขาไม่พอยังมีน่องอีกและยังไม่พอยังมีเนื้อไก่ฉีกอีกครับว่าใส่ทุกอย่างจริงๆน้ำซุปเทมาหอมมากเลยครับเดี๋ยวต้องลองชิมกันวันนี้ขอพิสโลแกนขอชิมก่อนปรุงครับน้ำซุปหอมหวานมากพริกเผาน่าจะเด็ดมากครับเสียดายลืมขอเพิ่มอันนี้อุปกรณ์ที่ได้มาทั้งหมดครับใส่ทุกอย่างลงไปในชามให้หมดมะระที่ให้มาไม่ขมเลยครับส่วนขาไก่นี่ก็แทบจะหลุดจากขาแล้วครับน่องไม่ต้องพูดถึงครับเปื่อยมากส่วนเส้นที่ให้มานี่ก็เยอะมากครับนุ่มเลยงั้นขอไปซวบก่อนนะครับ Enjoy ครับ